สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chokanan แซ่ลี้ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหก วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสเก็ตภาพนะครับ ก้านถีบจักรยานครับ โดยการใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ ก้านถีบที่ผมจะทำมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมแล้วให้เลือกที่ New นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Part นะครับ กดโอเค จะได้หน้ากระดาษใหม่มานะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเลือกสเก็ตครับ ครั้งนี้เราจะสเก็ตที่ Right Plane นะครับ โอเค เราสเก็ตคร่าวๆก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง Line นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่ต้องยังไม่ต้อง fix เรื่องขนาดนะครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนดขนาดทีหลังได้นะครับ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาสร้างความสัมพันธ์ของเส้นโดยการกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่เส้นสองเส้นที่เราต้องการให้สัมพันธ์กันนะครับ ตัวนี้เราต้องการให้ขนาดก็เท่ากับนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน ขนาดแล้วก็เท่ากับนะครับ ต่อไปเป็นการกำหนดขนาดนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ตรงนี้เราต้องการ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เราต้องการ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เราต้องการ สิบ มิลนะครับ และตรงนี้เราต้องการ ยี่สิบห้า นะครับ ความห่างของตรงนี้กับตรงนี้ เราต้องการ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ความยาวส่วนนี้เราต้องการ หกสิบห้า ครับ โอเค เราก็จะได้ขนาดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเลือกคำสั่ง extrude นะครับ เพื่อยืดชิ้นงานออกมานะครับ คลิกส่วนที่เราต้องการจะ extrude ออกมานะครับ ทั้งสองส่วนเลย ตัวนี้เราต้องการให้ extrude ยี่สิบ มิลนะครับ เป็นแบบปกตินะครับ extrude ครับ โอเค ชิ้นงานของเราจะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการทำหัวนะครับ ที่สองด้านนะครับ โดยใช้คำสั่ง ลองที่พื้นผิวที่เราต้องการสเก็ตกันนะครับ เลือกสเก็ต เราจะใช้คำสั่ง perimeter circle นะครับ โดยการคลิกที่มุมทั้งสองที่นะครับ อ่า แล้วก็ที่ที่สามคือส่วนนอกของวงกลมนะครับ ส่วนนอกของชิ้นงาน เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้กำหนดขนาดนะครับ เราต้องการวงกลมนี้ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะใช้คำสั่ง extrude นะครับ เหมือนกัน โอเค เรา หันข้างดีๆนะครับ ลองดูดีๆ เออ จะเห็นว่ามันย้อนอยู่นะครับ เราจะใช้คำสั่ง reverse direction นะครับ เพื่อ ทำให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้ เราทำให้พอดีกับชิ้นงานเรานะครับ ก็คือ สิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เมื่อได้แล้วกดถูกนะครับ เราก็จะได้วงกลมส่วนหัวออกมาแล้วนะครับ ส่วน ส่วนล่างทำเช่นเดียวกันนะครับ คลิกที่พื้นผิวนะครับ เลือกสเก็ตนะครับ ใช้คำสั่ง perimeter circle เหมือนกันนะครับ คลิกคลิก คลิกด้านนอกนะครับ แล้วก็ smart dimension นะครับ เลือกขนาดนะครับ เราใช้ สามสิบ เช่นกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วใช้คำสั่ง extrude เราต้องดูดีๆนะครับว่ามันกลับด้านไหมแล้วก็ reverse มันนะครับ ตรงนี้เราต้องการให้พอดีกับชิ้นงานก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ กดถูกนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเจาะรูนะครับ เราจะทำการเจาะรูโดยการใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ รูแรกที่เราจะต้องใช้ เอ้ยที่เราจะเจาะก็คือ hole ธรรมดานะครับ เป็นรูธรรมดาเลย เราจะใช้ standard คือ เอ เอ็น เอส ไอ metric นะครับ แล้วก็ใช้เป็น drill size นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเราใช้ ยี่สิบ นะครับ diameter ยี่สิบ นะครับ โอเค ตรงนี้เป็น through all นะครับ คือเจาะลึกเลยนะครับ อ่า เมื่อเราทำแล้ว ให้เลือก position นะครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลือกที่ position นะครับ ตัวนี้นั่นเอง อ่าเขาจะให้เราคลิกที่หน้าสัมผัสที่เราจะต้องการเจาะนะครับ ให้เราเลือกที่ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ เลือกที่จุดศูนย์กลางเลยนะครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดถูกครับ เราก็จะได้รูออกมารูหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อย อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เราปรับให้ดูดีๆหน่อยอ่า ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้คำสั่ง อ่า เราจะใช้คำสั่ง ทำรูเหมือนกันนะครับ ก็คือ Hole Wizard เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ครั้งนี้เราจะใช้ counter bore นะครับ คือการเจาะฝังหัวนะครับ โอเค จะใช้ standard เดียวกันนะครับ คือ เอ เอ็น เอส ไอ Metric นะครับ แล้วก็ชนิดของหัวก็จะเป็น Tan Cross Head นะครับ แล้วก็ไซส์เราจะใช้ เอ็ม แปด นะครับ Show All เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อย อ๋ออย่าลืมใส่ว่าขนาดความกว้างของหัว ความกว้างของด้านบนตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราใส่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มุมที่ใช้คือ เก้าสิบ องศานะครับ เสร็จเรียบร้อย มาเลือกที่ position นะครับ ตำแหน่งนั่นเอง มัน ไม่ยอมตรงกลางนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ คลิกที่คลิกถูกนะครับเครื่องหมายถูกนั่นเอง อ่าเราก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับเจาะรูเรียบร้อยเลย ขั้นตอนต่อไป เราจะทำการ เจาะรูสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็สเก็ตนะครับ ใช้สี่เหลี่ยม แต่เราจะใช้คำสั่ง center rectangular นะครับ คือให้เราคลิกที่ จุดยอดของวงกลมนะครับ เส้นสัมผัสของวงกลมที่บนสุดนะครับ แล้วก็เลือกมา Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดมัน ตรงนี้เราต้องการ ห้า นะครับ ตรงนี้เราต้องการ สิบ ครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราจะใช้คำสั่ง extrude นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ extrude ครับ เราจะใช้คำสั่ง extrude cut ครับ คือการตัดชิ้นงานนั่นเอง เราจะตัดแบบ show all นะครับ คือตัดทั้งหมดนะครับ ถูกครับ แล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ fillet ชิ้นงานนะครับ โดยใช้คำสั่ง fillet ครับ คือการลบคมนั่นเองนะครับ ส่วนแรกนะครับ รัศมีที่เราต้องการคือ สาม มิลนะครับ โอเค เราจะใช้ fillet สาม มิลที่ส่วน ที่เป็นคมของด้านสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะปรับมุมมองให้เป็นแบบ hidden line visible ได้นะครับ คือการ มองเห็นแบบ ลายที่เรามองไม่เห็นนะครับ อันนี้เรา ทำการ ใช้เท่านี้ก่อน ดูครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เราจะทำการ fillet อีกทีนึงนะครับ โดยใช้ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ที่ส่วนของวงกลมนะครับ ทั้งหมดเลย ใช้คำสั่ง visible เหมือนเดิมนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ ของวงกลม โอเค เรียบร้อยนะครับ กดถูกนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมา สวยงามแล้วนะครับ มองนะครับสวัสดีครับ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเราต้องการจะใส่สีนะครับ เพื่อที่เราจะ <coughs> เพื่อที่จะแบ่งแยกชิ้นงานเป็นส่วนๆนะครับ ให้เข้าไปที่ Edit Appearance นะครับ จะให้เลือกสีได้นะครับ มีสีหลายแบบนะครับ เราสามารถใช้ Standard ใช้ Deal ใช้อะไรได้หมดเลยนะครับ ก่อนที่จะเลือกสีนะครับ เราสามารถที่จะคลิกทั้งหมดได้เลย หรือ จะใช้เป็นส่วนๆก็ได้นะครับ โอเค เมื่อเรากดถูกแล้วก็จะได้สีนี้ออกมานะครับ ก้านถีบจักรยานก็มีวิธีการทำเพียงเท่านี้ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ